มีปัญหาคือหายใจไม่อิ่มบ่อยๆก็คือหายใจไม่ปกติมันไม่สุดอะ่ะคุณภาพชีวิตมันก็ไม่ดีอะไปไหนมาไหนมันก็กังวลที่ไปกินเลี้ยง<ฆ>เนี่ยเกิดอาการอีกมันไม่สนุกลวชีวิต<ฆ>ส่วนใหญ่คือตอนเช้าไปเดินเล่นพอสักพักเดินเอ้ยเริ่มหายใจไม่ค่อยอิ่มแล้วทำไงก็ได้ให้อาการนี้มันดีขึ้น<ฆ>ก็ลองตัวนี้แหละเคยได้ยินเหมือนกันตัวยูคอร์เนี่ยเคยได้ยินชื่อคิดว่าเออมันน่าจะช่วยเราได้บ้างเราะ ใกล้เรื่องนอนหลับอย่างที่เรามีขนาดกินเม็ดแรกอ่ะก็นอนหลับพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีสเลดสีเข้มออกมามันต้องมีอะไรพิเศษเหราถึงได้ขับสิ่งของเสียเราก็เลยมั่นใจขึ้นกินไปกินไปกินไปมันก็เหมือนลืมไปเลยว่าเราหายใจไม่อิ่มนะเว้ยมันเป็นความรู้สึกของผมเองนะฝากใหครไปทานเนี่ยมันคงฝากไม่ได้ผมเอาตัวผมเองเนี่ยเป็นเกณฑ์ผมทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้นมันรู้สึกดีขึ้น เชีวจากบริษัทบลานแบงค่ะวันนี้นะคะชีว่วอยู่ที่อำเภอพนมทวนค่ะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และวันนี้นะคะถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจติดขัดหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์จากลูกค้าที่มีอาการนี้จริงๆแล้วเมื่อทานตัวบาลาน์ยคอนนะคะอาการก็ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะอาการนะคะหนักอย่างไรบ้างนะคะและเมื่อทานตัวบาลานโยคอไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงดีขึ้นค่ะสวัสดีค่ะช่วยแนะนําตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ค่ะชื่อ นายวิโรจน์วิเศษสิงห์เนี่ยครับอายุ58ปีไีป68แปดนะจะหนุ่มอีกหน่อยโอ้แต่ก็ถ้าบอก58ก็เชื่อนะห้าสิบแปดปีเดูแข็งแรงกระปีกระเป๋าอยู่เลยนะคะให้นุชิวเรียกว่าอะไรดีคะท่านผอท่านผอนะคะเพราะว่าอดีตก็คือเป็นท่านผอโรงเรียนผอค่ะอยากทราบว่าก่อนมาเจอตัวบาลานโยคอมีปัญหาอะไรคะมีปัญหาคือหายใจไม่อิ่มบ่อยๆก็คือหายใจไม่ปกติคือมันไม่สุดอ่ะมันก็ทําให้คุณภาพชีวิตมันก็ ไม่ดีอะไปไหนมาไหนมันก็กังวลอยากกลับบ้านอะไรประมาณนั้นเป็นมานานอะค่ะการหายใจไม่อิ่มก็เป็นมาเรื่อยๆแหละไม่ต้องนับว่ากี่ปีเพราะว่าเราเป็นโรคคอผืนะตั้งแต่เด็กเราก็มาช่วงพอโตขึ้นมาเล่นกีฬาก็หายไปเลยเป็นหนุ่มเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรกระทั่งมอยุบมากขึ้นเหมือนกับเราออกกําลังกายบ้างแต่มันน้อยหรือเปล่าบางทีเราก็ไม่ได้ออกเล่อะไรออกมันก็กลับมาอีกนะหายใจไม่อิ่มไปหาหมอหมอก็ให้ยาพ่นสําหรับหอบ กันหอบแต่ก็ไม่เคยหอบจริงจังทั้งทีก็คือแต่ว่าหายใจไม่อิ่มมันเป็นอยู่ค่ะพออเคยถามคุณหมอไหมคะว่าจะทํายังไงให้อาการนี้มันหายไปได้ไหมคะเคยคุณหมอบอกว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงอะไรมันก็จะหายไปเองอะไรอย่างเงี้ยเตาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงที่เรายังแข็งแรงอยู่มันก็ไม่มีอาการนี้จริงค่ะและอาการนี้มันจะเกิดขึ้นตอนตอนไหนบ้างคะพอมันไม่แน่นะแต่ที่ส่วนใหญ่คือตอนเช้าที่ตื่นมาแล้วช่วงหว่ๆที่ตื่นมาไม่เป็นไร แล้วก็ไปเดินเล่นเดินขันกลายอันตัดกิ่งไม้ที่มันบ้านมันจะเป็นสวนเนีาะพอสักพักเดินเอ้ยเริ่มหายใจไม่ค่อยอิ่มละล้วก็มากินกาแฟมันก็เป็นแต่เป็นสักพักพออาบน้าอาบท่าเดียวมันก็ดีขึ้นเนาะบางทีก็ไปไปไหนตอนไหนบางทีไปกินเลี้ยงเนี่ยเกิดอาการอีกมันไม่สนุกแล้วชีวิตเดกระทั่งมาเจอก็เรื่อยเรื่อยเราก็หาอะไรที่มันทําไงก็ได้ให้อาการนี้มันดีขึ้นก็ลองตัวนี้แหละ งั้นถามหออหน่อยว่าตอนที่ยังมีอาการอยู่อะแล้วยังไม่เจอยูคอตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้างสภาพจิตใจถ้าตอนไม่เป็นก็ไม่มีปัญหาอมมันมีปัญหาตอนเป็นนี่แหละมันอึดอัดมันไม่สบายมันไม่โล่งอะพวกง่ายอยากที่ที่หอบอกว่าพอเป็นเราก็อยากจะกลับบ้านเลยยออจะกลับบ้านมันก็ได้ถอดเสื้อถอดผ้าอะไรที่มันใส่สบายสบายใช่ไหมะอาบน้ำอาบท่ามันก็ดีขึ้นค่ะไอ้พวกนี้ถ้าเราทําตัวสบายสบายหรือ ไม่ได้ใส่เสื้ออะไรมันก็<ฮ>ะจะดีขึ้นเอง <ฮะ S 2> อาบน้ำเนี่ยจะช่วยได้ค <ฮะ S 2> แล้วทีนี้พอ,อ,อทํายังไงคะถึงมาเจอตัวบาลานยูคอเล่น y ยูทู e มั่งเล่นอะไร<ฮ>ะ Facebook ก็มีอะไรไลน์ก็มีนะ,<ฮ>ะล้วเล่นก็เจอตัวนี้ปั๊บ ก็ดูว่าแล้วเราเคยเคยได้ยินเหมือนกันตัวยูคอเนี่ยคเคยได้ยินชื่อ,อ,อแต่ว่าคือมันเหมือนลักษณะว่าเป็นอาหารเสริมที่มันมีเกรดหน่อยซึ่งเราก็คิดว่าเออมันน่าจะช่วยเราได้บ้างเนาะเขาถ้า,าดูเกรดดูดูดูดีดอ่คะคือมันมีชื่ออยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้ว ครั้งแรกพอ,อสั่งมาลองทานกี่กระปุกก่อนเนี่ยสามเนี่ยมันลดาราคาเยอะนี่หนึ่งมันก็แพงใช่ไหมสองมันก็แพงเอาสามเลยใน<า>ไหนก็ในไหนแล้วสามเดือนไปเลยอะไรประมาณน,นั้นแล้วพอ,อลองทานไปกี่กระปุกคะถึงรู้ว่าอาการชั้นมันดีขึ้นกินเม็ดแรกนะก่อนนอนเขาบอกกินวันละเม็ดใช่ไหมใช่ค่ะก่อนนอนวันละเม็ดกินเม็ดแรกอ่ะก็นอนหลับแล้วกินไปก็หลับก็ไอ้เรื่องนอนหลับอย่างที่เรามีปัญหานะพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีสเลดสีเข้มออกมาเลยสีเหลืองเข้มออกมาแล้วก็อุ้ยมันน่าจะใช้ได้เลย ก็กินมาเรื่อยๆนะคือเรื่องนี้ค่ะพออค่ะคนที่ทานท้าไปช่วงแรกๆบางคนจะมีขับเสมหะเสลตออกมาเยอะมากแล้วแล้วจะเกิดอาการกลัวว่าเป็นหนักกว่าเดิมหรือเปล่าแต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะคือร่างกายนะคะกำลังปรับตัวกําลังขับขับสิ่งไม่ดีออกมาจากร่างกายนะคะแต่ว่าตอนนั้นพออก็คือรับรู้ได้เลยใช่ไหมรับรู้ได้แบบนี้ว่าเอ้ย มันต้องมีอะไรพิเศษถึงได้ขับสิ่งของเสียการขับของเสียออกมาเนี่ยมันต้องมีอะไรเป็นกระตุ้นไม่ใช่อยู่ข้างในไม่มีอะไรเป็นกระตุ้นมันไม่ออกหรอกเราก็เลยมั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้นก็เลยกินไปกินไปกินไปเออมันก็เหมือนลืมไปเลยว่าเราหายใจไม่อิ่มนะเว้ยอะไรประมาณนั้นถึงจะลืมแต่ว่าพอมีบางครั้งที่มันก็มาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มาไม่ใช่ว่าผุบปรับมันจะเป็นยาวิเศษยาเทวดาอะไรมันคงเป็นไม่ได้ แต่มันต้องใช้เวลาเราก็ต้องรู้เรื่องนี้เราเรียนรู้ได้เพราะรับรู้ได้เออมันต้องใช้เวลาหน่อยอันนี้ก็กินมาต่อนเนื่องพอหมด3กระปุกก่อนหมด10เม็ดแล้วก็เอาเลาไว้สั่งตัดสินใจสั่งสั่งไปชุดหนึ่งสามสามกระปุกเนะี่ยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะให้ผอนะคะช่วยฝาก เกี่ยวกับคนที่เขายังลังเลอยู่นะคะที่จะทานอาหารเสริมแล้วก็มีอาการหายใจติดขัดหายใจไม่เต็มอิม่มอยากให้หมอออช่วยฝากให้เขามาทานตัวบาลานยุคอนะนคะมันม,มันเป็นความรู้สึกของผมเองนะฝากจะให้ใครไปทานเนี่ยมันคงฝากไปได้แต่มแต่ว่าผมเอาตัวผมเองเนี่ยเป็นเกณฑ์ว่าผมทานแล้วมันรู้สึกดีขึ้นนี่ไม่ใช่ทางนี้เขาจะมาเต้นหรือมาอะไรมา <c oughs> มาบีให้ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่นะ ผมพูดด้วยจริงๆว่าเออมันดีขึ้นกินมาห้ากับปุกแล้วเข้ากระปุกที่ห้าแยกกระปุกแล้วมันก็ไปไหนมันก็ลืมเรื่องหายใจไม่อิ่มไปเลยเราไม่กังวลแล้วไงว่าหายใจไม่อิ่มมันก็ไม่เป็นนะ,ะบางครั้งเรื่องเรื่องพวกนี้ถ้าเรากังวลอยู่เลยมันเป็นนะเฮ้ยกูจะเป็นนี่ป่าวะอะไรเงี้ยมันก็สามารถเป็นได้ทีนี้เราก็ไม่กังวลเราก็ไม่เป็นเป็นก็บ้างไม่ใช่ว่าหายขาดไปเลยแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันต้องใช้เวลาพอสมควร พออ้อค่ะแล้วเรื่องราคาพอคิดว่ามันแพงไหมคะกับกับผลลัพธ์ที่เราได้ช่วงแรกคิดว่ามันแพงนะก็เอาวะลองวะได้ไหมลองสักชุดหนึ่งก่อนสักสามก็ปุกถ้ามันดีขึ้นมันไม่มีอะไรแพงหรอกเดี๋ยวมาถ้ามันดีตามตีดีตามที่ใจเราคิดอ่ะตามที่เราต้องการอ่ะมันดีขึ้น,นเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรแพงอ่ะ,<ฮ>ะมันทรมานมันมากกว่าแพงอีกเราก็ยอมเสียสตางซึ่งเราก็พอมีที่จะให้กับส่วนเนี้ย ก็เราก็สามารถหามาได้ส hey, <speaking> ั <speaking> ่งได้เราก็ก so <speaking> ินไปเรื่อยๆเป็นอาหารเสริมที่ที่มีคุณภาพสำหรับผมนะก็แนะนําอ่ะให้กนแต่ว่ามันมันมันอาจจะถูกกับผมไม่ถูกคนอื่นหรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ผมเนี่ยผมว่ามันดีเต็ม10คะแนนพอให้กี่คะแนนดีคะตอนนี้มันยังไม่ร้อยเปอรนต์นะเอาสัก 7จ็ดก่อนเจ็ดหรือแปดะ่ได้เลยนะคะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าเกิดเต็มสิบก็ไดมาสัมภาษณ์อีกได้เลยนะอยากมาอยู่แล้วนะคะบ้านพออสวยมากนะคะ่าเอาเตรียมอะไรมากินนักค้างก็ได้นะมีห้องให้ใครที่มาจังหวัดกาญจนบุรีนะต้องแวะมาหาพอนะบ้านพอคือมีทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จสับเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณพอมากเลยนะคะที่เปิดใจให้บรานยูคอได้ดูแลสุขภาพค่ะน้องชิวก็เลยเอาบรานยูคอนะคะมามอบให้ผออนะคะเพื่อดูแล สุขภาพต่อไปนานๆเลยนะคะคสำหรับใครที่มีอาการหายใจไม่เต็มอิ่มนะคะหรือเป็นหอบหืดภูมิแพ้แล้วต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าบร l านแบร์นะคะมีออยอมีฮาลานะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าคนไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมที่บาลานแบนทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มได้เลยค่ะวันนี้นะคะชิวและผออนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ